ทำไมเปลี่ยนจากเมโทรเป็นเพชรน้ำงามเหมือนเดิมครับตอนแรกเขาใช้ชื่ออะไรกันแน่ครับ
ก็คือโดยชื่อที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ย เขาชื่อเพชรน้ำงามอยู่แล้วชื่อเพชรน้ำงามศิษย์เอ้น้อย
ครับ ครับ
และตัวเขาเองก็ชอบ
ครับ
เพชรน้ำงาม แล้วเรามาอยู่สายเพชรยินดีเนี่ยเราก็เลยอยากจะตั้งชื่อแบบว่าเนี่ยเพชรน้ำงาม
ให้ ของจรเพชรเหมือนกัน
เป็นเพชรเหมือนกันเพราะเราตั้งธงอยู่แล้วว่าสายสจโอเนี่ยก็เป็นเพชรยินดีอยู่แล้ว
จากเพชรสีฟ้ากลายเป็นเพชรสีเขียว โอเคไหม
<laughs> ยอดครับนี่นายก
เห็นว่าท่านนายกบอกว่านับจากไฟนี้จะมีอัดฉีดทุกครั้งก่อนชก
ก็ต้อง ขึ้นอยู่กับแฟนของนักมวยว่าโอเค
<laughs> เออ แต่เห็นว่าน้องคนนี้ที่พิษณุโลกกับที่ภาคเหนือเขามีแฟนคลับใช่ไหมครับ
มี
เป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงเลย
มีเยอะครับ
ครับ
มีเยอะมากถ้าระดับภูธรถ้าเพชรน้ำงามขึ้นต่อยนี่ ใครเอาไปจัดก็สบายครับ
200 คนอย่างต่ำ
โอ้โหยังต่ำ
ก็พี่เองในฐานะนายกก็พร้อมสนับสนุนน้องด้วยแล้วก็วงการมวยภาคเหนือนี่คือ
พร้อมเสมอครับไม่ใช่ภาคเหนือคือ
ยังไงพี่
นักมวยภูธรทุกภาคถ้าสมมุตินะ
ครับ ครับ
ถ้าผ่านทางสมาคม
เรื่องโลก
มวยไทยจังหวัดพิษณุโลก ต่อให้นักมวยใต้หรือนักมวยอีสานมาถ้ามาอยู่ค่ายอยู่ในสมาคมเราเราพร้อมยินดีรับแล้วก็
คือเราไม่แบ่งแยกก็
ส่งเสริม
ทำไมต้องเป็นมวยพี่
มาเลย
ทำไมต้องเป็นแบบสนับสนุนนักมวยไม่ฟุตบอลไม่อะไรอันนี้ผมถามแบบคนไม่รู้เลยนะ
คนพิษณุโลก นะสมเด็จพระนเรศวร
นักสู้
นักสู้ใช่
นะสู้เป็นเมืองนักรบอยู่แล้ว
ครับ
เป็นเมืองนักรบ
แค่นี้ขนลุกแล้วแค่นี้ขนลุก
พิษณุโลกเนี่ยเป็นเมืองกษัตริย์มหาราชนักรบอยู่แล้วเราก็แล้วมันหายไปนานมากพี่กับนายกเนี่ยนะ ไม่ได้ว่าทำกันมาแค่ปี2 ปี7 ปีแล้วนะ7 ปีกว่าที่
แต่ตอนนี้นักมวยก็ยังมีไม่เยอะอยู่ใช่ไหมครับ
ยังก็คือเรากำลังสร้าง
ไม่เยอะไม่เยอะคือเอาสัตว์จริงคือไม่เยอะแต่เราสร้าง
ไม่เยอะ เรากำลังสร้าง
ครับ
แต่ละคนแต่ละตัว
ต้องคัด
ทีเด็ด
ทีเด็ดต้องคัด
บอกเลยทีเด็ด
มาอย่างเงี้ยถูกใจ
ไม่ได้เน้นปริมาณเน้นคุณภาพ
ในคุณภาพ
ครับ แล้วก็ไม่ได้ท้อก็ยังทำอยู่
ก็
เรื่อย
ท้อมีสองอย่างนะขอหยอกนะ
ๆครับ ครับ
ท้อคือปฏิกิริยาคือท้อคือถอย
ครับ
แต่ลูกท้อ มันเป็นผลไม้มงคล
เออ
เราเอาเป็นผลไม้มงคลดีกว่าความหมาย
ครับ
ท้อต้องเป็นมงคลไม่เป็น
เพราะเราไม่คิดจะถอยอยู่แล้ว
ที่ถอย ใช่ถูกต้อง
ครับ เห็นว่าพี่ ทอง20 บาทรถ BM 1 คันนะพี่จริงไม่จริงพี่
จริงครับขาย
โดนไปกับมวยเนี่ย
ไม่โดน
ไม่ได้เล่นมวยนะทำมวยนี่แหละ
คือเปิดค่ายเนี่ยมันย้าย4ที่บอกตรงเลย
อ่า
ก็บอกแล้ว
อ่า
เรื่องจริงนะ
ย้าย สินี่ตั้งแต่ค่ายแร
ตั้งแต่ค่ายแรก
อ่า
กนี่คือพี่ชายนี่ก็ดูแลมาสนับสนุนแต่ว่า
อ่า
มันโดนไล่ไล่ไล่แล้วเราก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะเดินต่อหรือเราจะหยุด ถ้าเราเดินต่อแล้วมีโอกาสชนะ แต่เราหยุดเราแพ้หมดเลยนะ
นี่เห็นแต่พี่โอถอดมงคลนะเห็นแต่โฆษกพูดชื่อพี่โอนี่พี่โอกอดไว้เลยแสดงว่าถ้าไม่มีนายกพี่โอ
เฮ้ยนายกถอดอยู่นายกเคยถอดอยู่
ไม่
ก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้
อย่าเล่นอย่าเล่นเนี่ย
เพราะอยู่มาด้วยกัน เพราะว่าเป็นพี่ชายที่
อ่า
ตั้งแต่ค่ายแรกเลย
คือท่านนายกช่วยตลอด
ใช่ก็
อย่าบอกว่าช่วยนะสนับสนุนว่า
นั่น
อ่า
สนับสนุนความคิด ของเขาของโอของสจโอ
อ่า คือพี่โอนี่ปิดทองหลังพระนักมวยแต่ท่านนายกปิดทองหลังพระพี่โออีกทีหนึ่ง
ไม่ถึงขนาดคือ
อ่า
น้องเอาจริงๆนะถ้าจะพูดจริงๆนะ
ครับ
เมียผม
ครับ
พูดติดทองหลังพระจริงๆ
ครับ
ความหมายคือ
คนจ่ายมันนี่คนจ่าย
ล้อ
ไม่ความหมายจริงๆคือว่า ก็คุยกัน แฟนผมบอกว่าสจเจแม่งทำจริงป่ะ
อ่าเห็นความตั้งใจใช่ไหมครับ
เฮียนำหนุนเลยจบ ถูกเขาเห็นใช่ถูกต้อง
แล้วแฟนพี่ก็เอาด้วย
แฟนผมทำไอ้แฟนผมเอาด้วย
ครับ
ผมถึงทำ แค่นั้นเอง่
เริ มทำค่ายมวยก็มีรถ BM มีเงินมีทอง
แล้วพี่เอ็มหาย
ทุกวันนี้ก็รถ BM ก็ขายทองก็ไม่มีแล้ว
อืม
ก็เพราะว่าต้องไปสร้างค่ายมวยหมดทุกวันนี้ มันก็เลย มาถึงวันนี้ก็ถามว่าเรา
เฮ้ยแต่ภูมิใจนะ
ภูมิใจใช่ใช่
ภูมิใจนะภูมิใจที่คือเอาจริงนะนักมวยเราอ่ะนักมวยภูธรเนี่ย เราไปต่อย ราชดำเนินได้คู่เอกถือว่าสุดยอดแล้ว
ใช่
นะ คือความรู้สึกจริงๆคนอย่างผมอะไม่เคยอยู่ วงการมวยเลย
ครับพี่ครับ
มาวงการมวยเพราะสจโอ
ครับ
แล้วก็เฮ้ย เรามาได้ไงวะ
อ่าฮะ
เรามาถอดมงคล
อ่า
ให้นักมวยเราได้ไงวะ
อ่า
เพราะจริงๆไม่เคยคิด เรื่องนี้จริงๆภูมิใจจริงๆภูมิใจที่ผมอะสามารถที่มาถอดมงคล กับนักมวยเราจริงๆนักมวยของเราจริงๆภูธรจริง โดยเฉพาะจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็เขตอำเภอบางระกำ
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม นั่นน่ะ
ถือว่าเป็นตัวแทนของ
โอ
จังหวัดแล้วก็ค้น
ขนลุกจริงๆเลยขนลุก
ทั้งจังหวัดนะพี่
ถูก
ก็วันนี้ก็คือไม่ได้เหนื่อยฟรีอ่ะพี่ใช่ไหมแล้ว
ต้อง
ใช่
ก็รู้สึกว่าตรงนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วที่เหลือคือกำไรละ
ใช่ทุกครั้ง
กำไรความรู้สึกนะพี่
อ่ะ
ก็คือความสุข
คือเงินเนี่ยมันซื้อไม่ได้ทุกอย่าง
ใช่
ถูกไหมแต่ความสุขนี่มันซื้อไม่ได้ด้วยเงิน
ถูกต้องถูกต้องครับ
ครับผม ได้ครับประมาณนี้ครับพี่ครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณ
ครับ